ตอนนี้เราอยู่กันใน Overwatch ครับกับการรีวิวตัวละครที่ดูเหมือนจะธรรมดาครับแต่พอเอาเข้าจริงแล้วโคตรโหดเลยก็คือทหารรุ่นคุณลุงครับ Soldier 76 นั่นเอง และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับมาเรื่องของ skill กันนะครับเริ่มต้นที่การโจมตีแบบธรรมดา การโจมตีแบบคลิกซ้ายครับถูกจัดประเภทเป็นแบบ Rapid Fire Hit Scan นะครับแต่ก็เป็น projectile ด้วยถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เขียนก็ตาม ในแต่ละนัดครับทำ damage อยู่ที่ 5-17 damage ครับขึ้นอยู่กับระยะนะครับมันมีเรื่องของ fall off range ด้วยนะครับแต่ว่าไม่อยากจะพูดสับสนกันนะครับมันมีหลายตัวละครหลายการโจมตีเลยที่มี fall off แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวละครอย่างบัสเตียนนะครับที่มี fall off นะครับดีว่าแมคครีเหมยริปเปอร์โรดฮอกนะครับโซเจอร์ก็เช่นกันนะครับท็อปยอนแล้วก็เทเซอร์ด้วยนะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่ทุกตัวละครที่เขาจะลงรายละเอียดเอาไว้ตรงนี้นะครับเอาเป็นว่ามันมีระยะยิงของมันที่ ค่อนข้างจะเป็นระยะกลางก็แล้วกันนะครับแล้วถ้าหากว่ายิงไกลมากๆเนี่ย damage จะลดลงครับอย่างที่เขาเขียนว่ามันจะมี damage อยู่ที่ 5-17 นั่นแหละ ความเร็วในการยิงครับอยู่ที่ 10 นัดต่อวินาทีครับ1 magazine มี 25 นัดครับใช้เวลาในการ reload 1.5 วินาทีและสามารถยิง headshot ได้ นอกจากนี้ครับขอเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับก็คือการโจมตีแบบคลิกซ้ายของ Soldier 26 นั้น 4 นัดแรกที่ยิงนะครับจะมีความแม่นยำสูงที่สุดก็คือแทบจะตรงกลางเป้าเป๊ะนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าหากว่าต้องสู้กับศัตรูที่อยู่ไกลจริงๆถึงแม้ว่า damage จะลดลงแต่ถ้าเรายิง 4 นัดแล้วหยุดแล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วยิงอีก 4 นัดแล้วหยุดไปเรื่อยๆแบบนี้เนี่ยจะทำ damage ได้ไม่ขี้เหร่เลย ต่อมาครับการโจมตีแบบคลิกขวาหรือว่าการยิง missile นะครับเป็นรูปแบบของ projectile เต็มๆเลยนะครับทำ damage ได้ถึง 120 damage ซึ่งนั่นเยอะมากนะครับสำหรับการโจมตีที่ไม่ใช่ skill ultimate ความเร็วของ missile ครับอยู่ที่ 40 เมตรต่อวินาทีนะครับเมื่อกระทบเป้าหมายครับจะมีรัศมีการระเบิดอยู่ที่ 2 เมตรนะครับ cooldown 8 วินาทีและไม่สามารถยิง headshot ได้ครับ ขอเพิ่มเติมอีกเช่นกันนะครับ 120 damage ที่พูดถึงนี้เนี่ยจะต้องยิงโดนตัวตรงๆเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่ายิงไปแล้วไม่ได้โดนตัวตรงๆครับจะทำ damage แค่ 80 damage ครับก็คือในรัศมี 2 เมตรนะครับ แต่ถ้าหากตัวของ Soldier ที่เป็นคนยิงเองนะอยู่ในรัศมี 2 เมตรนั้นด้วยครับจะโดน damage ไป 40 damage ครับ skill ที่ 3 ครับมาถึงเรื่องที่ไม่ทำ damage กันบ้างครับนั่นก็คือการวิ่งนั่นเองนะครับการกด shift ซ้ายนะครับ เมื่อกดปุ่ม shift ซ้ายครับ Soldier 76 นั้นจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 8.33 เมตรต่อวินาทีนะครับสิ่งที่เจ๋งก็คือมันไม่มี cooldown ครับและ skill นี้สามารถใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าเราจะกดยกเลิกนั่นเองแต่อย่าลืมนะครับว่าระหว่างที่เราใช้ skill วิ่งนี้จะไม่สามารถโจมตีศัตรูได้ครับ ต่อมาครับ skill ที่ 4 ถือว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่เจ๋งมากๆของเกมนี้นะครับนั่นก็คือ Biotic Field หรือว่าการ heal นั่นเองนะครับสามารถ heal ได้ 40 health ต่อวินาทีนะครับมีรัศมีอยู่ที่ 5 เมตรครับก็คือเพื่อนๆรัศมี 5 เมตรนั้นจะมีการเพิ่มเลือดทั้งหมดเลย ทันทีที่เริ่มใช้ skill ครับ Biotic Field นี้จะอยู่นานถึง 5 วินาทีครับและมีการ cooldown อยู่ที่ 15 วินาทีขอเพิ่มเติมเล็กน้อยนะสำหรับใครที่คิดว่าจะเอา Soldier 76 มาหลายๆตัวนะครับแล้วก็วาง Biotic Field ด้วยกันนะครับเยอะๆเลยเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ stack นะครับก็คือมันไม่สามารถที่จะวางซ้อนกันคือถ้าเกิดว่าเราไปยืนอยู่ ระหว่าง Biotic Field 2 อันที่มันซ้อนทับกันอยู่เนี่ยเราก็ได้เท่ากับอันเดียวนะครับ นอกจากนี้ครับต้องระวังด้วยก็คือ Biotic Field นั้นสามารถถูกเกนจิสะท้อนได้ครับถ้าเกนจิสามารถสะท้อนได้เมื่อไหร่ครับ Biotic Field นั้นแทนที่จะฮิวพวกเดียวกันจะไปฮิวฝั่งตรงข้ามแทน และสำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่ชอบเล่น Soldier 76 เป็นหลักนะครับแนะนำครับสามารถเข้าไปที่ option ได้นะครับเพื่อทำให้เรามองเห็นเลือดของเพื่อนร่วมทีมได้ครับเราจะได้รู้ว่าควรจะวาง Biotic Field ในช่วงเวลาไหน และมาถึงสกิลสุดท้ายครับก็คือ Tactical Visor หรือว่าสกิล Ultimate ของ Soldier 76 นั่นเองนะครับเมื่อกดใช้ครับจะทำการล็อกเป้าศัตรูทุกตัวที่อยู่ด้านหน้าเรา และเมื่อกดยิงออกไปครับจะเข้าเป้าแน่นอน 100% ครับ โดยสกิล Ultimate นี้ครับจะมีระยะเวลาอยู่ 6 วินาทีครับและใช้ชาร์จทั้งหมด 1,650 ชาร์จ ดูจากตัวเลขแล้วอาจจะดูเหมือนเยอะแต่ว่า Soldier 76 นั้นเป็นตัวละครที่เก็บแต้มชาร์จไม่ยากนะครับเพราะงั้นก็ถือว่ายังคงสมดุลอยู่ครับ และสำหรับสกิลนี้ครับต้องขอเพิ่มเติมอีกเช่นกันนะครับตัวนี้ค่อนข้างจะต้องเพิ่มเติมเยอะเพราะว่าในส่วนของสกิลมันค่อนข้างที่จะเรียบง่าย แต่ว่ามี detail ที่ซ่อนอยู่ข้างในเยอะเหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือเวลาที่เราใช้ Tactical Visor ครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการล็อกเป้าให้นะครับเราสามารถกด คลิกซ้ายเพื่อยิงธรรมดาคลิกขวาเพื่อยิง missile ได้ครับแต่เมื่อกดคลิกซ้ายครับมันล็อกเป้าให้ยิงเข้าเป้าแน่นอน แต่ไม่มีการ headshot ครับเพราะว่ามันยิงเข้าตัวเท่านั้นนะครับส่วนการยิงแบบคลิกขวานั้นถึงมันจะล็อกเป้าให้ แต่ว่าการพุ่งของ missile เนี่ยมันมีความช้าของมันอยู่นะครับเพราะงั้นถึงแม้ว่าจะล็อกเป้าให้ยิงไปแล้วตรง แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูเดินหลบนั้นก็จะไม่โดนนะครับ เพราะงั้นถ้ายิงไกลมากๆก็จะค่อนข้างลำบากเหมือนกันกับการคลิกขวาระหว่างที่ใช้ Tactical Visor นะครับและอย่างสุดท้ายครับก็คือถึงแม้ว่ามันจะล็อกเป้าให้ทุกตัวนะครับ แต่มันก็มีข้อเสียครับก็คือถ้าหากว่าศัตรู กระจุกรวมตัวกันเป็นกลุ่มอยู่นะแล้วเราตัดสินใจว่าเราอยากจะยิง เมอร์ซี่ซึ่งอยู่ข้างหลังนะครับ มันจะเล็งยากมากๆครับ เพราะว่า มันล็อกเป้าให้ครบทุกตัวเลยนะครับ เพราะงั้นอาจจะไม่เหมาะกับการเลือกยิงใครเป็นพิเศษ แต่ถ้าพูดถึงการใช้สกิล Ultimate เพื่อฆ่าตัวละครที่เคลื่อนไหวได้รวดเร็วครับ แล้วก็ยิงยากอย่าง Tracer อย่างนี้เนี่ยถือว่าได้ผลดีครับ ทีนี้ครับเรามาดูในเรื่องที่ว่า Soldier 76 นั้นได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบตัวละครไหนกันบ้าง อย่างที่บอกครับถึงแม้ว่าเมื่อยิงในระยะที่ไกลมากๆเนี่ย Soldier 76 นั้นจะโดนลด damage ไปนะครับ แต่เขาก็ยังคงสามารถฆ่าศัตรูที่อยู่ในระยะไกลแต่ไกลไม่มากได้ครับ ซึ่งตัวละครที่อยู่ในระยะนั้นก็มักจะมี Mercy นะครับ1คนละแน่ๆ แน่นอนครับว่า Mercy เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วไม่สามารถสู้กับตัวละครที่ล้วงด้านหลังได้อยู่แล้วอย่างเกนจิหรือว่า Tracer นะครับแต่ว่า Soldier 76 นั้นมีโอกาสที่จะฆ่า Mercy ได้แม้ว่าตัวเองจะอยู่ด้านหน้า Mercy เลยก็ตามนะครับเพราะงั้น ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถฆ่า Mercy ได้ง่ายเป็นพิเศษละกัน และอีกหนึ่งตัวละครครับที่มักจะอยู่ในระยะนี้เช่นกัน แต่อาจจะไม่ได้อยู่บนพื้นครับนั่นก็คือฟารานั่นเอง เพราะฉะนั้นครับถ้าหากว่าใจเย็นหน่อยแล้วค่อยๆคลิกซ้ายไปเรื่อยๆครับกด4นัดแล้วหยุด4นัดแล้วหยุดไปเรื่อยๆตามที่บอกนะครับการฆ่าฟารานั้นไม่ยากเลยครับแต่ไม่แนะนำให้กดยิงค้างนะครับสำหรับคลิกซ้ายหรือการกดคลิกขวาครับเพราะว่าโอกาสโดนค่อนข้างที่จะยากครับเพราะว่าถึงแม้ว่าฟาราเนี่ยจะอยู่ในระยะที่เรายิงได้ไม่ยากนัก แต่มันเคลื่อนไหวตลอดเวลาครับการคลิกขวานั้นส่วนใหญ่น่าจะวืดหมด และอีกหนึ่งตัวครับที่อยู่ในระยะเดียวกันนะครับแล้ว Soldier ได้เปรียบมากๆนั่นก็คือท็อปยอนนั่นเองนะครับถามว่าทำไมถึงได้เปรียบท็อปยอนนะครับหนึ่งเลยครับป้อมปืนของท็อปยอนนั้นมันน่ารำคาญนะครับแต่มันไม่สามารถเคลื่อนไหวไปไหนได้และมันมีเลือดไม่เยอะครับนั่นหมายความว่า Soldier 26 นั้นสามารถพังป้อมของท็อปยอนได้เพราะอยู่ในระยะ ที่ค่อนข้างที่จะหวังผลได้นะครับรวมถึงการที่มันขยับไม่ได้เนี่ยทำให้สามารถใช้ missile ทำลายได้ไม่ยากเลยนะครับรวมถึงตัวท็อปยอนเองครับหลังจากที่เสียป้อมไปแล้วตัวของเขาเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้มากนักนะครับนั่นหมายความว่า Soldier หลังจากที่พังป้อมแล้วก็ฆ่าท็อปยอนต่อได้ไม่ยากเย็นเลยครับ และสำหรับใครก็ตามครับที่คิดว่า Soldier 26 นั้นโคตรเก่งเลยนะครับสามารถยิงในระยะที่ค่อนข้างไกลได้นะครับสามารถยิงอย่างรุนแรงได้ด้วยการคลิกขวาสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วสามารถเติมเลือดได้และยังมีการล็อกเป้าที่เป็น ultimate ด้วยนะครับโคตรจะเก่งนะครับบอกเลยว่าแม้แต่ตัวละครแบบนี้ก็ยังมีความเสียเปรียบอยู่เช่นกัน แน่นอนครับว่าตัวละครส่วนใหญ่นั้นถ้าเกิดว่าต้องสู้กับศัตรูที่อยู่นอกระยะหวังผลเช่น Widowmaker ที่อยู่ไกลมากๆอย่างนี้เสียเปรียบอยู่แล้วเพราะงั้นเราจะไม่พูดถึงนะครับเราจะพูดถึงตัวละครที่น่าจะเรียกว่าต้องเผชิญหน้ากันแต่ว่าสู้ลำบากครับตัวแรกเลยก็คือเกนจินะครับเกนจินั้นสามารถปัด skill แทบจะทั้งหมดของ Soldier ได้นะครับ skill เดียวที่ปัดไม่ได้คือ skill วิ่งนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่าคือกดคลิกซ้ายมาเกนจิสามารถปัดได้นะครับกดคลิกขวามาปัดได้แม้แต่ Biotic Field ที่ใช้ในการ heal ก็ปัดได้ครับรวมถึง skill ultimate ครับที่เป็นการล็อกเป้าครับถึงจะล็อกเป้าแต่เกนจิก็ยังปัดได้อยู่ดีครับเพราะงั้นถ้าเจอกับ Soldier 76 นะครับเกนจินั้นได้เปรียบมากครับสมมุติว่า Soldier 76 เนี่ยกด ultimate มานะครับแล้วเกนจิปัด Soldier ส่วนใหญ่จะเลือกที่จะยอมเสียเอา ultimate ไปฟรีๆแล้วก็ไม่ยอมยิงมากกว่า ตัวละครที่ 2 ที่ค่อนข้างได้เปรียบ Soldier 26 ครับก็คือเหมยนั่นเองนะครับถามว่าทำไมครับสาเหตุก็คือถ้าเป็นในระยะที่ค่อนข้างห่าง Soldier จะได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่าระยะโจมตีจริงๆของเหมยเนี่ยมันค่อนข้างใกล้นะครับแต่ถ้าเข้ามาสู่ระยะประชิดได้ครับ Soldier 26 นั้นจะเสียเปรียบทันทีครับนั่นก็เพราะว่าเหมยนั้นสามารถแช่แข็งได้ง่ายกว่า Soldier ที่จะยิงในระยะใกล้นั่นเอง นอกจากนี้ครับเหมยยังมี skill shift ที่สามารถใช้ในการหลบ skill ultimate ก็ได้หรือว่าหลบ missile ก็ได้หลบการโจมตีปกติก็ยังได้ครับ และที่น่าหัวร้อนที่สุดครับก็คือเวลาที่ Soldier 26 นั้นเปิด skill Ultimate Tactical Visor ครับเพื่อที่จะยิงศัตรูให้ตายหมดเลย 4-5 ตัวครับแล้วกลายเป็นว่าเหมยนั้นตั้งกำแพงขึ้นมากลายเป็น Soldier มองไม่เห็นใครเลยกว่าเราจะหามุมยิงได้ใหม่ครับ skill Ultimate ก็แทบจะหมดแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวละครที่ได้เปรียบ Soldier 76 ในแบบที่ไม่ได้ฆ่ากันบ้างครับ เมื่อพูดถึงตัวละครแนวนี้ครับก็ต้องเป็นไลฮาร์ดแน่นอนนะครับถามว่าทำไมครับก็เพราะว่าไลฮาร์ดนั้นถึงแม้จะฆ่าไม่ได้แต่สามารถทำให้ Soldier 76 นั้นเป็นง่อยได้เลยนะครับทันทีที่ Soldier 76 นั้นจะเปิด Ultimate ครับก็คือ Tactical Visor เพื่อที่จะเล็งทุกตัวเลยนะครับไลฮาร์ดสามารถกางโล่ครับทำให้ skill ของ Soldier 76 นั้นแทบจะหมดคุณค่าไปเลย หรือแม้แต่เซนยาตะครับเซนยาตะนั้นอาจจะสามารถฆ่า Soldier ได้ในบางกรณีครับแต่ถ้าหากว่า Soldier 76 นั้นเปิดสกิล Ultimate หรืออาจจะเปิดทีหลังนะครับแต่ว่าโดน Oath of Discord เนี่ยที่เป็นการลด Armor นะครับก็คือทำให้โดนโจมตีแรงขึ้นนะครับส่วนใหญ่แล้ว Soldier 76 คนนั้นๆนะครับที่โดน debuff เข้าไปเนี่ยจะเลือกอยู่ในกำบังครับเพราะถ้าออกไปเนี่ยโอกาสตายเยอะมากครับถึงแม้ว่าจะต้องเสีย Ultimate ก็คงต้องยอมเสียกันละ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ Achievement กันบ้างนะครับก็มี 2 Achievement เช่นเดิมนะครับ Achievement อันที่ 1 ครับก็คือเวลาที่เรากดคลิกขวานะครับที่จะใช้ ยิงจรวดออกไปเนี่ยยิงออกไปครั้งเดียวครับต้องฆ่าได้ 2 ตัวนะครับซึ่ง 2 ตัวนั้นก็น่าจะต้องใกล้ตายอยู่แล้วนะถึงจะมีผลอย่างนี้ได้นะเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ารัศมีใน 2 เมตรนั้นเนี่ยทำ damage แค่ 80 damage ซึ่งไม่มีใครที่ maximum เลือดต่ำกว่า 80 อยู่แล้วนะครับอ่ะยิงไปตาย 2 ตัวนะครับในโหมดไหนก็ได้ครับจะเป็น Quick Play หรือว่า Competitive ก็ได้นะครับรับสเปรย์ไปเลยครับในแบบของ Pixel นะครับและ Achievement อันที่ 2 ครับก็คือเวลาที่เราใช้สกิล Ultimate ครับ Tactical Visor นั้นใช้ครั้งเดียวครับต้องฆ่าได้ 4 ตัวละครนะครับในฝั่งตรงข้ามนะถ้าเกิดว่าทำสำเร็จครับไม่ว่าจะเป็นในโหมดของ Quick Play หรือว่า Competitive Play ก็ตามครับรับไปเลยครับสเปรย์แบบคิวครับ สุดท้ายครับในส่วนของการรีวิวจากผมเองนะครับ สำหรับผมแล้ว Soldier 76 เนี่ยเป็นตัวละครที่อเนกประสงค์นะครับคืออย่างที่บอกมันสามารถทำ damage ได้ดีนะครับมันสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วนะครับการเคลื่อนที่เร็วเนี่ยมีผลมากแปลว่ามันจะสามารถสู้ต่อด้านหน้าก็ได้หรือว่าจะอ้อมด้านหลังแล้วไปสู้ก็ได้นะครับสามารถ heal ได้ครับการ heal ได้นั้นหมายความว่ามันสามารถแทงได้ในระดับหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่แทงเต็มๆเหมือนกับตัวแทงจริงๆก็ตาม นอกจากนี้ครับมันยังสามารถช่วยตัว heal นะครับที่เป็น healer อย่างลูซิโอหรือว่าเมอร์ซี่หรือว่าแอนนาครับในการ heal ได้ด้วยครับ ส่วนสกิล Ultimate ครับปัญหาที่เจอบ่อยๆก็คือคนมักจะไม่ค่อยยอมใช้ถ้าเกิดว่าศัตรูมีไม่ครบทีมอะไรอย่างเงี้ยอันที่จริงการฆ่าศัตรูได้ 2 หรือ 3 ตัวก็ถือว่าทำให้เกมพลิกได้แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องรอเกิดอีก 10 วินาทีถ้าตายนะครับและกว่าจะเดินกลับมาถึงจุดที่เป็นภารกิจเนี่ยบางด่านอาจจะใช้เวลามากกว่า 10 วินาทีด้วยซ้ำอาจจะ 15 วิอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าศัตรูนั้นจะไม่สามารถอยู่ครบทีมได้เลยครับเพราะงั้นสกิล Ultimate ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสกิลที่เจ๋งมากๆเช่นกันแต่ต้องไม่ขี้เหนียวเวลาเล่น จบนะครับสำหรับการรีวิวตัวละคร Soldier 76 ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มือใหม่ควรจะต้องลองเล่นนะครับมันเก่งมากและสนุกมากครับเพลินมากๆแล้วก็สามารถเล่นได้ในทุกสถานการณ์ถ้าเกิดว่าเทียบกับ Lucio ที่เป็นตัว support ที่เป็นตัว healer นะครับแล้วเล่นด่านไหนก็ได้สำหรับตัวบู๊ก็ต้อง Soldier 76 นี่แหละนะครับโอเคครับสุดท้ายครับฝากสปอนเซอร์ด้วยกับร้านเกม Steam Store ครับอย่าลืมนะไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ผมด้วยส่วนใครก็ตามที่อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะเพิ่มเติมอะไรผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับกลับมาแน่นอนครับทุกคอมเมนต์เลยแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ